ชาวเน็ตไม่ทน เรียกได้ว่าเป็นประเด็นใหญ่แล้วเมื่อล่าสุดชาวเน็ตได้แห่เข้ามาแสดงความเห็นกลางIG แม่หมู ขอให้ปล่อยใบเฟิร์นไปเถอะ จากกรณีเพจดังได้เข้าไปเห็นว่าแม่หมูพิมพกานั้น ได้ unfollow ใบเฟิร์นพิมชนกแฟนของลูกชาย ตนคือน้องนายณภัทรและรูปที่อวยพรวันเกิดออกนั่นเอง โดยแม่หมูได้ออกมาตอบถึงประเด็นดังกล่าวแล้ว หลังมีดราม่า unfollow IG โดยได้มีช่วงหนึ่งแม่หมูได้เปิดใจว่า ไม่ได้ unfollow อาจจะเกิดขึ้นที่ระบบเดี๋ยวขอไปเช็คก่อน ไม่มีปัญหาแม่ก็ทำหน้าที่ได้แค่อยู่เฉยๆนิ่งๆ ไม่สามารถพูดอะไรได้ ล่าสุดสุดงานนี้ก็ได้มีชาวเน็ตเข้าไปเปิดประเด็นในIG ของแม่หมูพิมพกา โดยได้ระบุถึงเรื่องราวดังกล่าวว่า บอกให้ลูกปล่อยใบไปเถอะให้ใบได้ไปเจอคนอื่น เธอกับนายคงไม่ใช่เนื้อคู่กัน ขออนุญาตแสดงความเห็นคนเป็นแม่ที่ดีจะต้องยินดีกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความสุขของลูก แม่จะต้องเป็นผู้เสียสละไม่ใช่เห็นแก่ตัวความสุขของลูกก็คือความสุขของแม่และคำว่า แม่ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็คือแม่ ไม่มีวันเปลี่ยนแต่แฟนพอเลิกกันก็เป็นคนอื่น สถานะของแม่มั่นคงที่สุดแล้ว ไม่ต้องไปอิจฉาน้อยใจหรืออะไรทั้งนั้นตัวเราจะอยู่เห็นหน้าลูกได้อีกสักกี่ปีกันเชียวทำไมต้องไปสร้างแรงกดดันและความทุกข์ใจให้ลูก